เดี๋ยววันนี้เกลจะพาทุกคนไปเดินเล่นในเมืองแล้วก็ไปดูอีกมุมหนึ่งของปารีสนะคะ ไม่ได้เป็นมุมมหาชน ไม่ได้เป็นมุม touristy มุมที่แบบคนเขาชอบไปถ่ายรูปกัน แต่ว่าจะพาทุกคนไปสังเกตมุมเล็กมุมน้อย hidden gem นะคะ ก็คือแบบพวกห้างเก่าที่ตั้งแต่สมัยยังไม่มีแอร์ ตั้งแต่สมัยยังไม่มีหลาย ๆ ชั้น ไปดูกันว่าชาว local ที่นี่นะคะ เขากินอะไรกัน เขาอยู่กันยังไงกันนะคะ แล้วก็พาไปดูแบบตรอกซอกซอยเล็ก ๆ นะคะ ที่เป็นมุมกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักของที่นี่ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ตื่นเช้ามาก็เจอวิวนี้เลยหอไอเฟล และวันนี้เกลจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ Paris covered passages แปลตรงตัว covered แปลว่าการครอบหรือการคลุมนะคะ passages ก็คือเป็นทางเดิน เปรียบเสมือนห้างยุคโบราณ ซึ่งมันก็เหมือนซอยปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขาสร้างโดมแก้วเพื่อครอบเอาไว้ มันจะได้ไม่หนาวจนเกินไปในหน้าหนาว แล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปในหน้าร้อน ปี 1867 มี covered passages แบบนี้ราวๆ 183 ที่ แต่ว่าจำนวนมันถูกลดลง เพราะว่าในปี 1853 มี Haussmann Renovation หรือการปรับปรุงเมืองปารีสครั้งใหญ่ โดยมีการทุบตึกทิ้งเพื่อจะสร้างระบบและผังเมืองใหม่ และอย่างที่เห็นตรงป้ายทางเข้าเมื่อกี้ นี่คือที่แรกที่เรามากัน นั่นก็คือ Passage Verdure อันนี้เป็นร้านขายกรอบรูป และร้านนี้ก็ขายงานอาร์ตเก่า แค่ได้มาดูภาพวาดที่เขาขายก็มีความสุขแล้วค่ะทุกคน Covered passages มันจะอยู่ติดๆกันนะคะ พอเราเดินออกมาจากที่หนึ่งเราก็เดินข้ามถนนเข้าไปอีกที่หนึ่งได้เลย และนี่ก็คือ passage jouffroy เดินเข้ามาก็เจอร้านหนังสือเก่าเพียบเลย เกลสังเกตดูที่นี่เขาจะไม่ใช้คำว่า bookshop นะคะ ร้านหนังสือแต่ว่าเขาจะใช้คำว่า library หรือว่าห้องสมุด หนังสือภาษาอังกฤษมีไม่เยอะนะคะ แต่ก็พอมีอยู่บ้าง เกลชอบอะไรแบบนี้มากเลยค่ะ หลงไหลในความวินเทจ หลงไหลในความเก่า ตรงข้ามกับร้านขายหนังสือเก่าก็เป็นร้านขายโปสเตอร์ เห็นแล้วเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ตาลายอยากจะซื้อกลับไปทั้งหมดเลย เดินต่อมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอร้านขนม ลูกอมไซส์ฝรั่งนะคะ ใหญ่มาก เขาทำ packaging ได้น่ารักมาก เป็นของฝากได้เลยสวยๆ ขนมหน้าตาน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้นะคะบีบไปแล้วเนี่ยมันนิ่มๆหนึบๆนะ กินแล้วแบบต้องติดฟันแน่ๆเลย ส่วนอันนี้น่าจะอารมณ์เหมือนมัชเมลโล่แท่ง และแล้วเราก็มาเจอร้านนี้ที่สะดุดตามาก ร้านขายของกระจุกกระจิกตกแต่งบ้านทุกคนแล้วมันกำลังจะคริสต์มาส ลงของแน่นเลย ก็คือนึกถึงสมัยตอนเด็กๆที่แต่งต้นคริสต์มาสก็คือ decoration ที่ไทยด้อยไปเลยค่ะ เจอที่นี่ไปฮารุฮาราสุดๆ และนี่คือ chandelier จิ๋ว oh my god สวยมาก Passage นี้เขาใหญ่นะคะ เดินยาวมากมีหลายร้านด้วย เดี๋ยวเราลองมาเข้าร้านของเล่นเด็กดีกว่า แล้วเขาก็ขายพวกโมเดลจิ๋วตะมุตะมิเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย แต่ว่าเป็นอารมณ์แบบ European style ดูสิคะเขาขายบ้านตุ๊กตาสามชั้น นี่มันเป็นฝันเป็นสวรรค์ของเด็กผู้หญิงเลยนะเนี่ย ออกมาไม่ใกล้ไม่ไกลมีร้านรับทำไม้เท้าและร่มอยู่ ซึ่งมันเก๋ไก่ยูเรกามากทุกคนมันไม่ธรรมดาดูสิ detail
เดี๋ยวเกลจะไปหา passage เงียบๆนะ แล้วก็ไปจิบกาแฟดื่มช็อกโกแลตให้เหมือนชาว parisienne เขานะคะ แต่ว่าคือเกลมาเนี่ยคือเที่ยงพอดีตอนนี้คือคนเยอะมาก เอาเป็นว่า passage มันเยอะเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วถูกใจไหนเราก็นั่งอันนั้นเนาะ
ไปต่อค่ะเดินข้ามถนนมาที่ Passage Panorama นี่เมื่อกี้เราเดินออกมาจากตรงนั้นเลย Passage นี้ค่อนข้างจะแคบกว่าแต่คึกคักสุดนะคะ ร้านอาหารเพียบตั้งโต๊ะกันออกมาแบบว่าสุดเลย เจอร้านขายสแตมป์ด้วย อันนี้เป็นร้านขายโปสการ์ด ร้านขายเครื่องประดับก็มีนะคะ เขามีทางแยกด้วยนะทุกคน และตอนนี้เกลกำลังออกเดินทางไปอีก passage หนึ่งที่ไม่ได้อยู่ติดกันกับ 3 passages ที่เมื่อกี้เราไปดูมา ในระหว่างนี้แอบเจอตลาดนัดด้วยเลยเก็บบรรยากาศมาให้ดูนิดหน่อย แต่ว่าดูเหมือนว่าตลาดจะวายแล้วเพราะว่ามันเย็นแล้ว ถึงแล้วและนี่ก็คือ Passage Choiseul เกลเลือกที่จะนั่งพักที่ร้านเอลมานะคะ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างเงียบดีมันไม่วุ่นวายเกินไป Passage นี้ดูเหมือนว่าจะรวมพล Asian นะคะ มีร้านอาหารเวียดนาม ร้านอาหารไทยลาว มีร้านอาหารกรีก มีร้านชานมไข่มุกด้วย เดินมาอีกหน่อยก็เจอ Little Seoul นะคะ แล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่น ออกมาแล้วก็เดินอีกประมาณ 15 กว่านาทีนะคะ เราก็จะเจอ Galleria Vivienne เขาว่าร้านอาหารที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อร่อยมากแล้วก็ดังเรื่องเนื้อและก็ไวน์ แต่ว่าต้องโทรจองก่อนมานะคะ เดินลึกเข้ามาอีกหน่อยเราก็จะเจอร้านเสื้อผ้า มีร้านขายเฟอร์นิเจอร์ด้วย สังเกตได้ชัดเลยว่าตรงนี้เขาจะมีการตกแต่งที่ดูหรูหรากว่า และก็เจอร้านขายหนังสือมีอยู่ทุกที่นะคะ มีการขายโปสการ์ดวินเทจที่เป็นลายอินเดียแล้วก็จีนด้วย พนักงานเขาก็เริ่มที่จะ put on Christmas decoration แล้วนะคะ ถ้ามาตอนเขาจัดเต็มนี่จะต้องสวยแน่ๆ และนี่เกลก็เดินผ่าน Louvre Gardens และเราก็เดินมาจนถึง Galleria Verho Doda และที่นี่ก็ดูเหมือนจะพิเศษกว่าจุดอื่นเพราะว่ามีงาน paint บนฝาผนังด้วย และดูร้านเสื้อผ้าที่นี่ซะก่อนนะคะ ขอบอกเลยว่ามัน next level ของใหม่ที่ดีไซน์เก่าแต่ก็คืองานดีไซน์ใหม่ งงไหมไม่งงเนอะเจ๋งอ่ะ อยากซื้อไปใส่เอง แอบส่องเขาจัดร้านกันดูขาโต๊ะสิคะโคตรคูล ร้านนี้ขายจานกราฟิกสวยมากเลยค่ะ แล้วเราก็มาเจอร้านขายเฟอร์นิเจอร์สีตะมุตะมิ ออกเดินกันต่อเพื่อไปอีก passage หนึ่งที่ไม่ได้อยู่ติดกันนะคะ ในระหว่างนั้นเจอตลาดอีกแล้ว แต่ว่าตลาดยังไม่วายเราไป check it out ดีกว่า นี่เลยไอ้ขนมเมื่อกี้ที่เราเห็นเขาแบ่งขายกันใหญ่มาก และแน่นอนมาปารีสต้องมีมาการองซื้อกลับไปกินโรงแรมเรียบร้อย
Thank you.
ส่วนร้านนี้เขาขายผลไม้อบแห้งสีสันสดใสเลยค่ะ ไม่มีอะไรปิดเลยนะ แมลงบินว่อนเลย และนี่ก็เป็นโซนห้างใหม่นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดคนเพียบ โมฮิโต้ bubble tea ไหมล่ะ งงกันไปเลย ต่อกันเลย ตอนนี้อยู่ที่ Passage Boulabé Passage นี้จะเงียบๆหน่อยนะคะ ร้านเปิดไม่เยอะ แต่เจอร้านนี้โคตรเจ๋งค่ะทุกคน ดูก็รู้เลยว่าเป็นร้านไม้ เพราะว่ามีไม้อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ แล้วมองเข้าไปข้างในก็คือ art มากติสมาก ก็คือแบบว่าหยาบๆโชว์ๆกันเลยว่านี่ทำงานแบบนี้นะ แล้วดูกรอบรูปเขาดูงานเขาสวยอะนี่คือ Passage du Grand Cirque ซอยนี้ก็จะมีหลายร้านที่ขายเหมือนผ้าดิบอะนะคะ ผ้าที่ยังไม่ได้แปรรูปหรือถูกตัดให้เป็นเสื้อผ้าก็คือขายเป็นม้วนๆแบบนี้ แล้วก็มีร้านขายของเก่าด้วยค่ะ แล้วดูเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้สิ หน้าตาเหมือนของบ้านเราเป๊ะๆเลย ตามแบบตลาดนัดต่างๆ มีร้านแว่นที่ตกแต่งแบบวินเทจด้วย ขายเรแบนอย่างนี้ และสุดท้ายแล้วนี่ก็คือ Passage Molière ซึ่งที่จริงเกลไม่อยากจะนับนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น covered passage อะมันเป็น passage ธรรมดาที่ไม่ได้มีอะไรหลังคาข้างบน แต่ตอนทำ research เขาก็แนะนำให้มากันนะคะ อาจจะเพราะว่ามัน photogenic นะ มันถ่ายรูปมาน่าจะสวย เพราะว่าเขาทาสีให้มันสีสันสดใส ส่วนร้านแถวๆนี้ก็จะดู modern ดูเริ่มใหม่ขึ้นมาแล้ว ต่อมาเกลมาเดินเล่นแถวแม่น้ำเซนนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ซึมซับบรรยากาศชาว parisienne เพื่อรอพระอาทิตย์ตกดินจะได้ไปทานดินเนอร์ก่อนกลับโรงแรมค่ะ เห็นไอเฟลอยู่ไกลๆด้วยตรงนู้นค่ะทุกคน ริมแม่น้ำก็มีกิจกรรมให้ทำหลากหลายเลยนะคะ มีร้านอาหารด้วย มีสวนสาธารณะด้วย และที่นี่ก็คือ lafelicitia เป็นสถานที่นั่งชิลที่ปิดดึกมากแล้วอยากจะแนะนำให้มากัน เพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้นะคะจะมีมหาลัย มีหอพัก มีออฟฟิศเพียบเลย ก็จะเห็นแต่แบบหนุ่มๆสาวๆชิคๆอย่างนี้มานั่งคุยกันแค่มองพวกเขาก็เพลินแล้วค่ะ โซนนั่งด้านนอกก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ และนี่ก็คือโซนชั้น 2 แต่ไม่ค่อยมีคนขึ้นมานั่งเท่าไหร่ เกลสั่งทรัฟเฟิลพาสต้ามากินพร้อมกับม็อกเทล แต่ไม่กล้าสั่งอย่างอื่นเพิ่มแล้วเพราะ portion ใหญ่มากทานไม่หมดทุกคน วาร์ปกลับมาที่โรงแรมกินของหวานก่อนนอน
กลับมากินมาการองเห็นหอไอเฟล
เช้าวันใหม่ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะคะ เกลมาทานเครปฝรั่งเศส ที่จริงตอนแรกไม่ได้ plan ที่จะออกมาเลยนะคะ วันที่ 2 แต่ว่าอากาศมันดีนะคะ ไม่หนาวเกินไม่ร้อนเกินก็เลยโอเคออกมาซะหน่อยเลยต้องใส่ชุดเดิม เพราะว่าแพ็คมาแค่ชุดเดียวค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือตลาดนัด indoor ของคนที่นี่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะคะพอเราเดินข้างถนนเนี่ยตามใต้ตึกที่จริงแล้วจะมีตลาดนัด indoor แบบนี้ พามาดูสวนดอกไม้เล็กๆในเมืองนะคะ และในสวนก็ยังมีตู้หนังสือแบบนี้อยู่ด้วย แบ่งปันกันอ่านนะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสเลย ถ้าช่วงซัมเมอร์ดอกไม้เพียบค่ะถ่ายรูปสวยเลยตรงนี้ และนี่ก็คือ Organic Market หรือว่าเหมือน Farmers Market ที่คนปลูกนะคะ เขามาขายตรงเลย เดินไปเดินมาก็มาเจอร้านขายดอกไม้แล้วดูดอกไม้นี้สิคะ เหมือนผักกะหล่ำเลย และแล้วเราก็มาแวะกินฮอตช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ข้าวเที่ยงก่อนที่จะกลับโรงแรมเพื่อเตรียมตัวบินกลับสิงคโปร์ค่ะ ร้านนี้วิวดีไหมคะ วิวอ่ะดีไหมคะ <laughs> สั่ง caramelized pork มาทานนะคะ โอ้โห มีแต่มัน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเกลนะคะ กดไลค์ subscribe กันด้วย บ๊ายบาย